น้องมะนาวไปอยู่ไหนนะน้องมะนาว
เมื่อไรจะมาค่าย
เมื่อไหร่จะมาค่าย
เหงา
เหงาไม่ได้จับ ขาจับเอวน้องมะนาวนานแล้ว ว่าน้องมะนาวน่าจะตัวดำขึ้นว่าวะ
ดำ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 อยู่บุรีรัมย์ดำดำตากแดด
ดำไหม ดำไหม ตากแดดดำไปแล้ว ไอ้พวกกูถามจริงมึงเคยอ่านกินน้องมะนาวไหม
อ่ะไม่ไม่มึงพูดเรื่อย
เอ๋จะไปพูดกับเขาก็หลับตาพี่
อย่าพี่อย่าคนดูอยู่พี่พูดไปเรื่อย
ไอ้สิ่งนี้มันตัวใหญ่นะ
หนูใหญ่มากเลยเอ้ยมันเจอมันตัวสูงเท่าผมละ
ตัวสูงสูงนี่อย่าแทงเขาลิ้นปีกูเลย
พี่ตบมันสวนนะวะ
เคยตบเนี่ยเพราะเราเคยโดนตบแล้วสมัยเด็กๆนะ คำว่าเป็นแต่ขั้นเจียวเลยมาตบเลยคิดถึงพี่หลองมากนี่ได้จ้าคิดถึงน้องมะนาวเหมือนกัน น้องมะนาวเนี่ยก็น่ารักนะช่วงหลังก็
เป็นมวยไปได้เลยไปได้ไอ้บัตร
ไปเรียนมวยได้ข่าวว่าจะไปอยู่นอกเนี่ยไปสอนมวยอยู่นอก
ใช่ ก็ได้บัตรอะไรบัตรใบอะไรใบ
ใบบ้า
ใช่ ใบ
ใบสอนมวย
ใช่ใบสอนมวยอ่ะ
ใบสอนมวยคือแบบว่าแต่พูดถึง
แบบสมเด็จสูตรเหรอ
ถ้าไปอยู่นอกก็ต้องได้ฝรั่งนะ
ดูจีนเปล่า
เอ้ยคนจีนแม่งอย่างนี้นะ คนจีนมันอาศัยลูกเร็วนะจับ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 นะ ซุ่มจีนเดาเร็วเลย
ใคร
ญี่ปุ่นพวกอะไรเดาเร็วพูดถึง เดาเร็วเลยตุ๊บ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  เอาคู่เอกมวยวันนี้สิงเหอายุเท่าไหร่ครับน่าจะ14 15ป่ะ
14 มาก
สิงเห 14 15 ปี ครับ แมนยูแพ้บ่ครับ
เจอเชลซี
เจอเชลซีสู้เชลซีบ่ได้ดอก
โอ้เชลซีแม่งสดมากเลยช่วงนี้
สวัสดีครับพี่หลองสวัสดีครับ ใครปากเหม็นกว่ากันครับพี่หลอง น่าจะแปดแสนเล็กครับผมของแท้
อยากจับเป้าพี่หลอง
อยากจับเป้าพี่หลองจับเป้าไหนล่ะน้องมะนาว
ดี
เราไม่ได้เจอกันนานก็ หลังจากพี่รู้จักมะนาวมาก็นานนะมันก็น่าจะรู้จักกันมากกว่านี้ไม่ได้ล่ะ พงศิริตัวจริงอย่างนี้เจ้าชู้เหมือน ที่เขาพูดหรือเปล่าครับ
ครับสวัสดีครับพี่เก่งครับ พี่เก่งอูราคายหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับเอ้ยใช่ก็
พี่เก่งเลย บ่
ยังไง
สวัสดีนะครับหัวหน้าค่ายบ่หัวหน้าค่าย
ครับพี่เก่ง ใช่ครับหัวหน้าค่ายก็ผู้จัดการครับผู้จัดการ
หัวหน้าค่ายเห็นหมูปิ้ง
หมูปิ้งอร่อยจุงเบย
จอมโหดนะ
ใช่ผู้จัดการหมูปิ้ง
ไอ้จอม ไม่จอมโหดภาคหลังมันเหมือนคนเบอร์เนาะลงเฟซพัมเบอร์ไอ้เจ้าผมจะไปไหนอะไรวะ มันพูดจริงเลยถ้าไม่ได้สัญญานะว่ากูอยากมีครั้งที่12กับจอมโหดว่ะเฮ้ยจริง
<laughs> จัดใจหน่อยใจหน่อยได้ไหม
เออแมวเนี่ยมันคือคำสัญญาคือคำ
<laughs> จะต่อยหมัดนะโอ้ย
มึงว่ากูกลัวก็หมัดอย่างนี้หมัดก็มับหมัดก็มับจอมโหดนะ <laughs> เล่นลิเวอร์พูลตัวเดียวครับแมนลิเวอร์พูลชนะในมือครึ่งก็ได้ นะครับมาถามไทยก็ได้นะครับก่อนบ่าย 3นี้เมืองไทย
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เข้ามาอะไรเนี่ย
ค่ายหรอครับ
เมืองไทยยังนะครับอาจจะไวๆนี้แหละนะครับผมเสียชิมไม่กลับมาแล้วหรือครับเสียชิมก็ไม่แน่นะครับนะแต่พูดถึง
ยัง อายุก็ยังน้อยอยู่นะ25 26เอง
แต่กูคิดว่าไม่มาหรอกเสียชิมไม่มา
แต่บางคนก็ 25 26ก็อิ่มตัวเนาะ
อิ่มตัวนะครับผมนะครับไอ้ล้อมมีรายการวันไหนครับผมมีรายการวันที่22เดือนหน้าครับก้องศักดิ์นะครับผมสายทางด่วนมารับชมนะครับตอนนี้ก็ไ
บางคน ร่างกายคนไม่เหมือน ซ้อมอยู่ค่ายยอดวิชา
ปอยู่ยอดวิชานะครับ
ต่อยเดือนหน้าเดือนหน้ามั้ง
ต่อยเดน่าไปต่อยฝรั่งเศสบ่
ไอ้ฝนปลาก็ต่อยนะ
ฝนพันล้านเนี่ยป่ะไอ้ฝนบ่ผมน่าจะไปซ้อมนั่นป่ะ
ต่อยมัน ต่อยเหมือนกัน
ต่อยต่างประเทศนะก็ได้รับเงินประมาณค่าตัว 3-4 แสนนะครับนะ
สบาย
สบายแล้วพวกก้องศักดิ์พวกอะไร ก้องศักดิ์ก็ มีภรรยาหนึ่งลูกหนึ่งนะครับแต่ก่อนก็
อ๋อมีลูกเหรอ
มีลูกละมีลูกแต่ไม่รู้ลูกมันเปล่า <laughs> ก็เหมือนไอ้แปดแสนเล็กไม่รู้ลูกมันเปล่าลูกโตมาหน้าเหมือนไม่เหมือนพ่อเลย รอนะน่ารักนะลูกไอ้แปดแสนเหมือนไหม
เออใช่เอ้ยเหมือนไอ้แปรแฝงเลย ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยแล้วแม่งเหมือนคนเจ๊กคนจีนที่หาย
อ่า
ตามันไม่เหมือนได้แปดแสนเนาะ
ใช่ พี่เวลาเจอวันฉลองได้ไหมที่ฉลองได้ไหมถ้าเมื่อก่อนได้อยู่นะ105นี่พี่ได้ไหม ตอนช่วง4-5 ปีที่แล้วได้อยู่นะได้ไหม
ได้โอ้ยมวยอย่างนี้เนาะกูไม่กลัว
ก็มันเนี่ยนะครับเจอความเก่าวันฉลอง5 ปีเมื่อ5 ปีก่อนเนี่ยกินยากนะครับ
พูดจริงนะเพชรศิลานี่ทรงมวย ผมว่าปืนกลยังต่อยยากกว่านะครับปืนกล นะครับปืนกลก็ยอดมวยนะครับ
ไอ้ปืนเกินก็เคยแพ้มานะแพ้ใครพี่
แพ้วันหลองได้สองไฟอ่ะสองไฟได้ครับ
นี่ เตะ มาไฟเหรอ เตะคอนะ
เตะก้านคอไฟสุดท้ายแล้วก็หยิบไฟหนึ่งก็ชนะ ชอบพี่หลองสมัยอยู่ค่ายเดียวกันสีซอน้องครับชาวสงซาวมากครับ
อ๋ออันนี้ใครไอ้นั่นเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้
เพื่อนผมเนี่ย
โน่นน่ะที่ว่า
ไอ้เพื่อนเฟซ
เป็นหัวหน้าค่ายไอ้เป็นลูกหัวหน้าค่ายเดี๋ยวพี่จะไปเที่ยวที่ค่ายอยู่นะ วันไหนว่างเดี๋ยวจะไปอยู่
ลูกแฟน ของดินอะ
ไม่ใช่ลูกชายกองดินโน่นไอ้ ค่ายไอ้นั่นน่ะ
เป็นเสมเหรอ
ไม่ตรงนี้ ค่ายมวยค่ายอะไรนะไอ้ลูกบ้านสวนน่ะ
อ๋อลูกบ้านสวนอ๋อลูกสวนนะ
ลูกบ้านสวน วันฉลองเจอครับเด่นเจียงไกรครับเด่นเจียงไกร
22นี้
22พงศิริมีรายการนะครับชกพรุ่งนี้ครับ
<laughs>
<laughs> เพชรนินจาไปไสคือบัวเห็นครับเพชรนินจาไปก่อนโควิดรอบ3จะมาแล้วครับไปก่อนแล้วครับ
ไปเป็นปีมั้งพี่เนาะน่าจะปีแล้วน่าจะปีแล้ว
เป็นปีแล้ว มันมีลูกบ่ ผมว่าเมียมีลูก
มีลูกมั้งเออแต่เมียท้องที่ไปเมียท้องอยู่แล้ว
บ่
รับฝากไปพักยกหน่อย
อ่ะมึงก็พูดเองไม่ใช่ของกู
ฝากพักยกนะครับผมพักยกมวยครับผมที่แปะลิงก์ไว้ครับ
อั
ฝากหน่อยครับ
นนี้คือว่าเอ็มเป็นคนโฆษณาให้เขา
ใช่โฆษณาครับผม
พี่หลองชกวันเดียวกับ
ปีปุ้มเป็นเส้น
พี่ปุ้ม
ก็พวกคนตัวลายต่อยไง
ใช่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 เป็นรายการนั่นแหละรายการใหญ่
เป็นรายการเปิดสนามล่าเงินด้วย
ล่ามเนินเพราะว่าพี่ต่อย
คู่เอกปะเห็นว่าพี่คู่ท้ายมั้ง
ชนะ ไม่รู้ว่าค่าตัวแสนนึงครับผม
น่าจะมีพี่คู่เดียวเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจว่ะ
คู่อื่นก็เป็นคู่ลาย
เฮ้ยแต่พูดถึงก้องศักดิ์นี่ก็เป็นที่แบบอาภัพรักเรื่องความรักนะ ชอบคนพี่แล้วก็ชอบคนน้องชอบคนน้องแล้วชอบคนพี่แล้วสรุปเขาไม่เอา
ใคร ผมไม่รู้กันนะ
เอ้ยเอ็งไม่รู้หรอกก้องศักดิ์ พี่ลองคู่เอกนะ
อ๋อบอกคู่อีกเหรอ
ว่ามีมวยคู่เดียวบ้าง
เออ
มวยไทย
ไม่ใช่คู่เดียวไม่ได้ยกคู่เดียว
นะครับนี่ก็วันฉลองนะครับก็ยังสจ.ต้งไปกินนะก็ขอบคุณสจ.ต้งไปกินด้วยนะครับที่ สนับสนุนเวลาผมชกอัดฉีดผมทุกไฟนะครับไม่ว่าแพ้ชนะก็ไฟละ 50,000 แต่ก่อนก็ได้รับจากสจ
อ้าวมือเหรอ
50,000 ใช่ ตอนที่ต่อยกับนั่นก็ได้รับจากแก 50,000 นะ
ตอนชนะนะ ตอนแพ้นะ
ตอนแพ้ก็คงไม่ได้ พี่ทองนี่อะไรเกงนักมวยตัวหนึ่ง มีเกงนักมวยเนี่ยแสงทันเข้าค่ายบอกครับว่ามาไม่ได้หรอกครับ
ต้องมือไม่ให้มามั้ง
ไม่มันขาดดอกเหมยไม่ได้
เนี่ยอ๋อกลัว
กลัวดอกเหมยทิ้งไปเอาแฟนใหม่
อืม
มันมาไม่ได้หรอกขนาดจะชกอยู่แล้วนะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ดอกเหมยร้องเพลงอยู่ตามแต่งวันมันยังมันไปเฝ้าเลยมันอันนี้มันติดอะไรติดมาก
ติดไม่รู้ติดอะไร
จริงครับมาไม่ได้หรอกประกาศทุกวันเลยจะกลับไปชกมวยดีไหมเอ้ามึงจะกลับมึงก็กลับดีพี่หลองยังไม่เลิกเลยมึงมาพาดพิงอะไรถึงกูวะ
ว่าเออหลอกกูไม่ได้หรอก
มาได้พวกพาดพิงถึงกูเนี่ยพวกนักข่าวเหมือนกันบางช่องเนี่ย ซื่อสัตย์เลิกนี่น่าคิดนะครับแต่วันฉลองเลิกนี่กูยังจำได้เลยนะแม่งไอ้คนนี้ว่ากูเนี่ยวันฉลองเลิกเนี่ย ไม่เห็นแปลกนะครับเพราะว่าวันฉลองแก่แล้วมึงนึกถึงตอนที่กูแม่งระดับไหนหน่อยเดียว
ใช่ดูก่อนเมื่อก่อนดิ
มึงจะมาพูดตอนมวยมันอายุอย่างนู้นอย่างนี้
30 กว่า
แม่งกูแล้วกูไม่ถูกชะตากูเลยสัสจริงนะแม่งมาถ้ามาค่ายมาทำนู่นทำนี่กูแม่งไม่บัดดีแล้วกูหมั่นเคี้ยวอยู่ไหม
ใครมีพี่
แม่งกูไม่ชอบเลยเอากูไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้นี่ไอ้เหี้ย
ใช่ต้องดูใช่ต้องดูหน่อยดิ
บางทีเราจะเลิกวันไหนเราจะไปวันไหนมันก็เรื่องของกูแม่งซื่อสัตย์จะเลิก ซื่อสัตย์จะเลิกนี่น่าคิดนะครับ แต่ถ้าวันฉลองเลิกนี่ไม่น่าคิดเพราะว่ามึงแม่งเอากูมาโยงใหญ่น้ำหาอะไร นักรบแฟร์แท็กด้วยไอ้รองคือรอแท้นะครับน้องนักรบก็น่ารักนะก็มาซื้ออันนี้อยู่ มาซื้อปลาร้าพร้อมรถถังอยู่ ก็เป็นนักมวยกำลังฟอร์มสดนะ
ใช่ครับ
ฟอร์มสดรูปร่างก็ดี ช่วงหลังก็มีหมัดมีศอกผสมผสานเข้ามามีเข่าลอยยัดไส้ไอ้พงมึงสู้ได้ไหมถ้าน้องให้ปล่อยน้ำหนักต่อย
เท่าไหร่
แบบว่ามึงปล่อยเลยน้องเขาต่อย130กว่านะ
มันเรียกกันเยอะ
<laughs> มึงสู้ได้เปล่า
เขาบอกพี่หลองปากเป็นอุ้ยอุ้ยพี่อุ้ย
ใครวะ
น่าจะรู้จริงรู้แล้ว
ใครวะ
น่าจะมีคนไปบอกให้ตอนนึงจริงๆ
ไม่ครับไม่เหม็นมีแต่คนบอกว่าผมปากหวานนะครับ จูบปากใครก็ปากหวานนะครับ อันนี้ใครวะเมียรถเหล็กเหรอ
ใช่
ไม่เหม็นนะครับผมว่ารถเหล็กนะครับน่าจะเหม็นนะครับนะ ลองไปซื้อดูใกล้นะครับนะ
<laughs>
เอาได้ข่าวว่าเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
เหรอก็เห็นเขาบอกว่ารถเหล็กซาดิสนะ มันชอบเอารูตูดเนี่ย ใครควบกับรถเหล็กมันเอารูตูดอย่างเดียวสวัสดี เพชรศรีนินนะครับผมนะครับ พี่ลองไม่เหม็นนะครับพี่ลองเป็นคนที่ปากหอมนะครับนะใครจูบกับพี่ลองจูบกับพี่ดูปะล่ะจะได้รู้ว่าหวานเอ้ยจะไม่จูบหรอกเพราะว่าเคยจูบกับรถเหล็กแล้วอ่ะ ไม่เอา
อย่านั่งผมไม่คุยกับกล้องไปอย่างผม
ไม่จูบหรอกครับผม รู้จักค่ายอย่างเนี้ย ค่ายอะไรวะ
จบแยก
แล้ว
<laughs> รู้จักตาปลาโมกไหม อ่ะพี่ให้วิเคราะห์สามมวยเคราะห์
ไม่ก็ พูดถึงแต่พูดถึงมึงว่ารถเหล็กหน้าซาดิสป่ะ
ผมไม่รู้
แซ่ฟาดนะพวกนี้ แซ่ฟาดอย่างเดียว
ถามว่าฝาลายหมดยัง เฮ้ยฝาลายมาไหมพี่
สลายขนมพวกขนมนี่นะ
อ๋อขนมอ่ะโอ้โหผมคิดว่าฝาลายไหน เปรียวบองเกวียนปะทอง
พี่หลองชกน้ำหนักเท่าไหร่ครับครับผมสวัสดีครับหน้าครับสวัสดีครับชก122ครับนี่147ปอนด์ครับ60 64 65โลครับ ครับผมน้ำหนักหลายอยู่ครับหน้าจักสิท่านบ่ท่านบ่ ท่านกับบ่ตีแม่มันนะเอา <laughs> เพราะว่าบางคนก็บอกว่าจัดมันนะครับมันอยากได้เงินนักเลงคีย์บอร์ดผมบอกกันไปว่าชีวิตผมก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับนะผมก็เกาะเมียกินนะครับนะ <laughs> เมียเหตุงานเมียยังดีครับมีเมียรู้จักทำงานนะครับเงินเดือนหมื่นกว่าก็ดี ครับดีกว่าบางคนที่ลูกเมียไม่ทำงานไม่ช่วยเหลือกันเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ขอพ่อขอแม่กินก็มีเยอะนะครับงานการบ่เหตุกระไรผมดีใจนะผมได้คุณครูเนี่ยเมียผมทำงาน นะครับถ้ารอผมคงตายทั้งคู่นะครับพงไปไหน วันฉลองขอทีเด็ดหน่อยครับเสาร์นี้อาทิตย์นี้นะครับทักมาในแชท Facebook ผมนะ Facebook ผมอีก4วันก็เล่นได้นะครับ
พี่หลอกเขาบอกให้ในทีเดียวสามตัววันเนี้ย
สีเด็ด3ตัวนี้พงศิริให้ใครอ่ะ วันนี้นะ
ยอดกล้าไงยอดกล้าเสาโทยกมรกต
ยอดกล้าครับผมยอดกล้าและใครอีก
เสาโท
เสาโทและใครอีก
ยกมรกต
หยกมรกตนะครับผม เจ้าคิดฮอดสมัยอยู่กับ สวนลุ่มพี่นี่ กับเมียเก่าบัวก็คิดถึงนะครับในเรื่องอดีตทุกอย่างมันก็คนเรามันก็ต้องมีอดีตก็คิดถึงนะครับคิดถึง <laughs> ก็คิดถึงธรรมดาแหละนะครับคบกัน8ปี9ปีเราก็ต้องคิดถึงกันไม่ว่าเขาจะได้ผัวใหม่ลูกใหม่
พี่เอารูปไปดูดิ
ลูกเรา <laughs> นะครับคนเรามันก็มีอดีตทุกคนนะครับเรื่องความรักเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ แต่ถามว่าเราจะคิดถึงไหมเราจะจมปักไหมผมไม่ได้จมปักนะก็บางครั้งก็แค่คิดถึงเรื่องเก่าๆอะไรประมาณนี้นะ ผมรอดูพี่ชกอยู่ติดตามผลงานครับเสมอขอบคุณครับขอบคุณครับไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับวันฉลองไซเบอร์ตอนนี้ก็ 60,000 subscribe แล้วนะครับ 60,000 sub แล้วจะมุ่งหน้าเข้า7แล้วนะครับ สวัสดีครับผม Facebook ผมอีก3วันนะครับก็เล่นได้แล้วโอ้ยบอก4เดือนติดเลยนะครับนะ เบื่อหน่ายหลาย เอาน้องนุ่นไปฝึกมวยแน่ ครับ <laughs> ดีแล้วครับพี่เออย่างนี้คนนี้น้อยคนก็ได้ครับพี่เอ ครับขอบคุณครับพงศิริ ครับก็ ไอ้พงมึงจะฝากอะไรเนี่ย
ฝากไปยกพี่ฝากไปยกหน่อย
นะครับนะสู้ๆขอบคุณครับนะครับผมแล้วก็พงศิริก็ ฝากมวยพักยกของพงศิริหน่อยนะครับที่เขาก็เป็นคนโปรโมทนะครับโปรโมทมวยพักยก การเงินการโอนการก็ถือว่าสุดยอดไหมพง
สุดยอดพี่
สุดยอดนะครับมาเอามาฝากหน่อยไหม มาฝากหน่อยมาฝากหน่อย มึงโปรโมทเขามึงก็มาฝากมาดิ
ครับก็ฝากมวยพักยกครับผมได้ลิงครับ การเงินดีครับโอนไวถอนไวครับผมฝากหน่อยครับ
ให้บอกไปเปิดเครดิตให้กูก่อนได้ป่ะ บอกดิ
ขั้นต่ำไม่ใช่ขั้นต่ำ20 บาทครับผม
พี่หลอง น้องมวยยังเนี่ย น้องมวยยังมา น้ำบง
ไม่รู้น้องหมวยน้องหมวยไม่รู้นะ
<laughs> ไอ้ตับหวาน เหม็นแท้ปะครับกะเหม็นเติบไปเรียกบอก800,000ผม FC จากมินบุรีครับขอบคุณครับ
วันฉลองส่งราคาทางไลน์อยู่หยุดดีครับ
ทางไลน์ในกลุ่มผมมี 7-8 คนนี่แหละ <coughs> ตำนานวันที่1เปิดแล้วนะครับเอาเปิดแล้ว
เปิด
ไปไหมพง
ผมไม่เคยเข้าเลยไม่ปะ
ไอ้ <laughs> พงเคยไปเที่ยวตำนานไหม
เคยไปครั้งเดียวแต่ไม่ค่อยชอบ
นะมัน
ผมกินเหล้าเป็น
ไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ นะครับ
ตำนานพี่หนึ่งเปิดแล้ววันฉลองก็เคยไปไหมไปหลายครั้งอยู่เนาะ ถิ่นพี่หลองเลยเมาอยู่อ้วกอยู่ตรงนั้น
นอนตัวกันดิ ปักยังนะ
บักซอมบี้อยู่ไฟอ้ายใครพี่
ซัมบี้ไปปะ บ่รู้เลยครับซัมบี้คือไง
อ่ะพี่ใครเนี่ย
อ่ะ ซัมบี้ครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวไปทำร่างกายก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันไหมมื้ออื่นเนาะ
ครับผมก็ฝากพักยกครับผม พักยกแฝดอยุธยาครับโฆษณาให้เขาอยู่ครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ